ส่วนของการเดินเทิดพระเกียรตินะครับเป็นขบวนแรกนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ
พี่น้องเอ๋ย พอแต่เดือนหกขึ้นมือใหม่วันดี ประเพณีฮีตหลังให้สืบฮ้อยเฮาไว้ บุญบั้งไฟจูดหวยฟ้าเทว่าอินให้หลิงลำ เทว ฟังลำลองลำลองลูกหลานสียาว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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ขอคะแนนแน่เด้อเด้อทานเด้อทานให้ลูกหลานน้ำแน่ขอน้ำแน่พี่น้องให้เชื่อลูกเชื่อหลานบังไฟลานบุญใหญ่จักโตปาติโทสมคำโยยองพอพี่น้องสามัคคีเด่นวันบ่ละมวนมันตายที่ไฟก่อนฮอนแอว ยินเสียงหูแซวห้องเป่าแขนบนฟ้าเปรียบเหมือนเป็นสัญญาว่าอย่าลืมเฮียเก่า ซอยกันรักษาเอกลักษณ์บ้านเฮา กลับมายามบ้านบุญบั้งไฟบ้านเฮาขอส่งพรวอนกล่าวให้ท่านจงโชคดีขอให้มีความสุข ทั่วกันทุกท่าน เธอ
บ้านมันไกลหนทางมันเวิง ใส่ขุดกองผ่านทงไว้ไว้ โอ้โห สาวโอละนอ มาหอดแล้วปีใหม่ของเฮา เพิ่นมาเอาบุญบั้งไฟบ่ขาด มีนักปราชญ์เฒ่าแก่โบราณ นำตำนานผาแดงนางไอ หอดปีใหม่ขอฟ้าขอฝน เป็นมงคลบ่ได้อดอยาก บ่ลำบากเฮ็ดไทยเฮ็ดนา จึงบูชาพญาแถนเจ้า ฝนนางเอาตกหล่นลงมา คนศึกษาพืชผักต่า ง แสนอุทางเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮเอ้ย แม่ป้าเอ้ยหลานเคยมาแล้ว มาหอดแล้วขอแพ้ปัจจัย ขอทั้งไม้ทั้งเงินในแอบ อาจเจ็บเจ็บเอาไว้ในเฮือน เดือนแห่งตกตะเวนแห่งคอย ฝูงละน้อยก็หากเมื่อยหิวแห
นักเรียนรุ่นนี้คุณครูไม่กล้าสอนนะครับ
ง
<laughs> คุณครูกลัวครับ
ตาเวนแดงก็เว้ามันห้อง ฝูงพี่น้องก็หีบแต่งของทาน ให้แก่หลานผู้มาฟ้อนเอว เสียงเจ้าเจ้าแม่นเสียงบันโพ ให้ไว้ไว้บังไฟสิขึ้น
ทดสอบ
ขึ้นท้องฟ้าสามมือจังลง โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เจ้าให้แล้วล้านแก้วสิบเก้าลา ลาละเด้อลาไปก่อนลา บอกระทะลาน้ำมันหมู หัวปะโทลาข้าวเหนียวหนึ่ง เฮ็ดอึงตึงคือบึงตื่นเสียม ตามธรรมเนียมต้องลาหนีจาก จากปีนี้ปีหน้าพ่อกัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
จะจะพาเฮ็ดไปทัวร์ได้เอวส่วนของมันได้ยากเด้ นักเรียนรุ่นนี้บ่มียาปัวอะไรเด้ คุณครูเด้อก็สิไปเยี่ยมบ้านนักเรียนบ่ต้องไปหาอยู่เฮียน